ชาวธนูนะคะในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ดาวการเงินนะคะ คือดาวเสาร์เดินหน้าแล้วนะคะ แล้วก็มีดาวลาภผลนะ ดาวไปอยู่ในภพลาภผลสองดวงนะคะ จะส่งผลในเรื่องการเงินลาภผลมาจากทางไหนบ้างนะคะ ไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นดวงนะครึ่งหลังตุลาคมบวกกับดวงสามเดือนสุดท้ายนะคะ ในช่วงสามเดือนสุดท้ายนะ แนวโน้มการเดินหน้าของดาวตัวเราเนี่ยนะคะ รวมถึงการเงินนะ จะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเงินอย่างไรบ้างนะคะ ก็ไปติดตามฟังได้นะคะสำหรับช่องของเราใช้หลักโหราศาสตร์ไทยดังนั้นใครที่ทราบลัคนาราศีและเป็นคนลัคนาธนูนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้เลย ใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะคะ เช็คจากวันเกิดคือ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับช่องของเรานะคะ hora59 นะคะ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการพยากรณ์นะคะ การแปลและตีความดวงดาวนะคะ มาเป็นภาษาง่ายๆนะคะ ฟังกันเพลินๆนะคะ มีเนื้อหาดีๆให้ฟังกันตลอดนะคะสำหรับใครสนใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ สำหรับนะคะดวงดาวในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ดาวประจำตัวของชาวธนูนะคือดาวพฤหัสนะคะพฤหัสนะคะเดินถอยหลังมาแล้วก็ณจุดนี้ก็มีกำลังเป็นนิดด้วยนะการเป็นนิดก็คือกำลังที่ค่อนข้างน้อยดังนั้นในเรื่องของเอ่อหนึ่งเลยสำหรับดาวประจำตัวของพวกเรานะคะ ก็ส่งผลให้นะบางคนมีปัญหาสุขภาพนะคะ อะไรที่เป็นโรคเดิมโรคเก่านะมีเกณฑ์ที่จะกำเริบชั่วคราวขึ้นมาได้นะคะ เรื่องของพละกำลังเรื่องของความกระตือรือร้นอะไรเงี้ยนะก็จะมีการถดถอยได้เนื่องจากองศาของเขาเนี่ยถอยลงนะคะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสของธนูเป็นเรื่องของพันธุด้วยนะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้นะคะสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสินทรัพย์เก่าปัญหาครอบครัวเดิมอะไรเงี้ยนะย้อนกลับมาให้เป็นปัญหาก็สามารถเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสกับเสาร์มาเคียงกันอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ กฎเกณฑ์นะคะกฎหมายการเงินเรื่องของกฎระเบียบต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับการเงินงบประมาณเบิกจ่ายอะไรเงี้ยอาจจะมีความสะดุดติดขัดได้เนื่องจากคู่นี้ก็เป็นคู่ศัตรูกันนะคะสำหรับดาวก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะไปอีกไม่ไม่นานเลยนะคะก็แค่ประมาณ แปด พฤศจิกายนเดี๋ยวดาวพฤหัสของชาวธนูก็จะเดินหน้านะแล้วก็มีกำลังมากขึ้นแล้วนะคะสำหรับณทิศทางของพฤหัสจะส่งผลดีอย่างไรเดี๋ยวก็ไปฟังดวงสามเดือนสุดท้ายที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนนี้อ่ะอย่างที่เกริ่นว่าดาวประจำตัวกำลังไม่ค่อยดีนะเราก็ทราบไว้นะคะในเรื่องการเงินถือว่าถ้านะมุ่งหวังไปที่เงินก้อนนะคะเงินใหญ่หรือการเงินเนี่ยถือว่ายังไม่ราบรื่นนักนะเนื่องจากดาวที่มาอยู่คู่กันนะไม่ค่อยส่งเสริมกันเท่าไหร่นอกจากนี้ดาวพระเกตก็มะเร็งด้วยดังนั้นเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะรายจ่ายการเสียเงินก็อาจจะมีเข้ามาได้นะคะในขณะเดียวกันถ้าใครนะยังมีเรื่องเกี่ยวกับเงินเก่าเงินเดิมการไปทวงนะก็อาจจะมีเกิดขึ้นนะไปทวงเขานะหรือเรื่องของ การขายสินทรัพย์เก่าสินทรัพย์เดิม ก็อาจจะได้รับการแบ่งเงินเก่าที่แบบมันนานแล้วเงี้ยก็อาจจะได้กลับมานะคะ นอกจากนี้มรณะกระตุ้นเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพนะเรื่องของค่าใช้จ่ายทั่วไปได้นะ ค่างวดต่างๆ การจ่ายเงินต่ออายุรายปีอะไรเงี้ยอาจจะมาประดังประเดในช่วงนี้พอดีนะคะสำหรับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินนะข้อดีในช่วงเวลาดังกล่าวคือเริ่มเดินหน้าแล้วนะคะ ดังนั้นชาวธนูมีดาวเสาร์เป็นดาวการเงินนะซึ่งเป็นดาวที่เดินช้านะคะ ดังนั้นในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินนะต้องอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านว่าเสาของท่านนั้นมีคุณภาพดีหรือไม่นะคะ แต่อย่างไรก็ดีดาวเสาร์เดินหน้านะเสาร์เป็นทั้งการเงินและเป็นทั้งภาระโทษทุกข์ดังนั้นชาวธนูนะคะ มักเป็นผู้ที่นะต้องรับภาระเยอะนะคะ เป็นผู้นำบ้างนะคะ หรือว่า มักอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะเกี่ยวข้องกับคนมากดังนั้นภาระค่อนข้างเยอะความแบกรับสูงความตึงเครียดก็มาพร้อมกับความมั่นคงทางการเงินด้วย นอกจากนี้ชาวธนูที่มีดาวพื้นดวงการเงินที่ดี มักเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือ สิ่งของที่ใช้เวลานานนะกว่าจะงอกเงยนะ เช่นเรื่องของเกษตรกรรมการทำสวนไร่นาแบบ เยอะๆอะไรเงี้ยนะ เรื่องของการปลูกต้นไม้ที่มีมูลค่าสูงอะไรลักษณะเนี้ยนะ ก็เหมาะกับพื้นดวงของชาวธนูนะคะ เอาเป็นว่าดาวเสาร์ดีนะมาพร้อมกับภาระหน้าที่แล้วก็ความแบกรับด้วยนะคะสำหรับดาวที่เป็น พลังค่อนข้างมากในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ก็คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธณช่วงเวลานี้นะคะ เป็นทั้งมหาอุดและเกษตราธิบดีนะคะ ดาวพุธของชาวธนูเป็นเรื่องของการงานและปัตตนินะคะ ดังนั้นการงานนะคะจะมีเข้ามามากนะ ถ้าคุณทำงานองค์กรก็ถือว่า งานค่อนข้างเยอะ มีเรื่องของการสะสางมากมายนะ รวมถึงถ้าใครค้าขายนะคะ ปัตตานีก็เป็นมหาอุดด้วย ลูกค้าก็คงจะเยอะอยู่นะ แต่ถ้าใครนะคะที่นะไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกค้าหรือว่ามาหุ้นส่วนอะไรเงี้ยนะ ปัตตานีก็เป็นเรื่องคู่ครองนั่นเองนะคะ มีส่วนร่วมกิจกรรมกับคู่ค่อนข้างมากนะ อาจจะมีอะไรที่ต้อง ทำเป็นธุระปะปังที่เกี่ยวข้องกับคู่ของเราก็ได้ การเข้าไปแก้ปัญหาให้คู่ก็ได้นะ เรียกว่ามีเรื่องของภาระนะ เกี่ยวกับครอบครัวคนใกล้ตัวก็ด้วยนะ การงานก็เยอะนะคะ การติดต่อสื่อสารเจรจาการนำเสนอก็มาก เช่นการเสนอราคาการประชุม การอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเป็นจำนวนสูง เพราะว่า มหาอุดนะคะ แปลว่าเยอะ แปลว่ามาก อาจจะเกี่ยวข้องกับงบประมาณเยอะนะคะ เรื่องของเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะ เป็นเรื่องของความรับผิดชอบอะนะ สำหรับดาวที่อยู่ในภพลาภผลนะคะ ก็เป็นดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะ อาทิตย์เป็นเรื่องของสุภะเป็นลาภะนะคะ ในเดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการงอกเงยทางการลงทุนเก็งกำไรเกิดขึ้นแล้วนะ เนื่องจากดาวจุดนี้นะคะ ปีหนึ่งก็มาอยู่ครั้งเดียวนะ แต่อาทิตย์เนี่ยมีกำลังเป็นนิจดังนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องของ กำไรที่ยังไม่ถึงขั้นแบบพลิกชีวิตนะณจุดนี้ก็เป็นกำไรมาเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆมาได้นะคะนอกจากนี้ดาวอังคารนะเป็นเรื่องของปุตตะวินาศก็เก็งกำไรลงทุนอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันใครที่เทรดอะไรไว้นะคะเรื่องของเงินดิจิตอลหรือเรื่องหุ้นเรื่องอะไรพวกเนี้ยนะเดือนนี้ก็พอจะหวังนะผลได้สักเล็กน้อยนะคะเรื่องของการเงินการลงทุนพอจะมีหนทางนะแล้วก็มีปัจจัยบวกเข้ามามากทำให้บางทีก็ได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนนะคะสำหรับดาวหนึ่งสามในภพลาภผลนะอย่างไรก็ดีนะคะระมัดระวังในเรื่องของ การมีปากเสียงนะคะโดยเฉพาะกับคนอายุน้อยก็ได้นะเรื่องของอ่าลูกหลานใครมีคู่อายุน้อยกว่าก็มักจะมีปากเสียงกันได้ง่ายนะคะเรื่องของความใจร้อนเรื่องของการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะอาจจะทำให้เสียลาภหรือว่าลาภนั้นได้มาช้าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนื่องจากเรื่องของการใช้อารมณ์นะเรื่องของการใจร้อนวู่วามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ดาวคู่นี้เมื่อมาอยู่ในภพลาภผลนะส่งผลดีต่อสิ่งที่ต้องไปแย่งชิงนะประมูลนะใช้การตัดสินใจอย่างรวดเร็วนะต้อง เป็นลักษณะมาไวไปไวลักษณะเนี้ยชาวธนูในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะดาวศุกร์ก็อยู่ในภพวินาศนะศุกร์เป็นทั้งลาภผลและเป็นทั้งอริด้วยดังนั้นมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ลาภจากการแก้ปัญหานะคะมีเกณฑ์ได้ลาภแล้วเสียไปก็ได้หรือได้ลาภแล้วมีคนมาขัดแข้งขัดขาก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้นะคะสำหรับในส่วนของดาวศุกร์เล็งอยู่กับดาวราหูนะราหูยังอยู่ในอริอยู่ดังนั้นนะคะก็นะมันยังไม่ปลอดโปร่งในเรื่องของคนรอบตัวเท่าไหร่นะคนไม่หวังดีนะคนปองร้ายนะคะคนที่ไม่ค่อยคิดดีกับเราเท่าไหร่ก็อาจจะยังมีอยู่นะคะรวมไปถึงในความหมายนี้อาจจะไม่ได้ว่านะอันนี้อาจจะหมายถึงคู่คดีก็ได้อาจจะหมายถึงคู่กรณีก็ได้หรือลักษณะของอ่าแวดวงสังคมที่อยู่ไม่ค่อยสบายอกสบายใจเท่าไหร่นะมีเรื่องของการแข่งขันสูงเรื่องของ การต้องผลักดันตัวเองให้มีความสามารถมากขึ้นนะเนื่องจากสังคมบีบบังคับอะไรเงี้ยนะลักษณะนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับดวงดาวนะถ้าสังเกตว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะในชาร์ตเนี่ยจะเห็นว่ามาตรฐานที่เป็นนิดกับประเนี่ยค่อนข้างมากนะนิดประทั้งหมดประมาณห้าดวงได้นะเมื่อดวงดาวมีกำลังน้อยนะคะส่วนใหญ่ในเรื่องของ Impact หรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนในช่วงเวลาดังกล่าวนะต้องรอให้ดวงดาวขยับก่อนแล้วก็โดยเฉพาะดวงดาวก็คือพฤหัสดาวประจำตัวของเราก็ ยังมีกำลังเป็นนิดด้วยเลยดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็ทำให้ในเดือนนี้นะค่อนข้างบางคนนะอย่างที่บอกก็เบื่อเบื่อท้อท้ออะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกแบบ อยากจะออกจากจุดนี้ไปอะไรเงี้ยนะคะก็นะเป็นชั่วคราวนะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ อ้าวแต่เรื่องดีนะมันก็มีเรื่องของอปุตตะมาเป็นลาภผลด้วยดังนั้นในส่วนของลูกหลานนะคะเรื่องของคนอายุน้อยนะเรื่องของ การลงทุนเสี่ยงโชคบางประเภทเนี่ยก็ให้ผลดีอยู่นะคะมาอยู่ในภพลาภผลถึงแม้จะนะมีกำลังเป็นประก็คือมีบ้างไม่มีบ้างแต่ก็ถือว่าอยู่ในภพลาภผลดังนั้นในส่วนหนึ่งคุณอาจจะมีโชคจาก เยาวชนนะจากเงินสนับสนุนที่มาจากคนอายุน้อยนะคะเรื่องของ มีโชคมีลาภจากทีมงานรุ่นน้องๆนะคะ มีโชคมีลาภจากเด็กๆในองค์กรนะ หรือไม่ก็ลูกหลานที่บ้านนะ นำเรื่องความชื่นใจมาให้นะคะ สำหรับในเดือนตุลาคมครึ่งหลังนะ ก็จะประมาณนี้เรื่อยๆประคับประคองตัวไปก่อนนะ ดาวตัวเองยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เรื่องของการเงินก็เพิ่งจะเริ่มเดินนะคะะทีนี้เรามาดูในช่วงของสามเดือนข้างหน้านะคะ สามเดือนสุดท้ายนะคะ สำหรับในสามเดือนสุดท้ายนะคะ โฟกัสไปที่ดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัส ดาวเสาร์ และก็ราหูนะคะ จะสังเกตเห็นว่าใน วันที่แปดพฤศจิกายนนะคะ ดาวพฤหัสนะ ดาวประจำตัวของพวกเราธนูนะ ก็เดินขึ้นไปสู่ภพสหัชชะนะคะ ภพสหัชชะในจุดนี้นะเล็งมาที่เรือนสุภะนะ แล้วก็มีกำลังที่ไม่เสีย แล้วก็เดินอย่างรวดเร็วแบบคูณสองเลยดังนั้นเนี่ย ในส่วนหนึ่งนะคะ ปัญหาทางการเงินน่าจะเกิดดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมทุนกับผู้อื่นนะ มีดีลมีโอกาสดีๆ มีคน offer ในเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตเข้ามานะคะ รวมถึงปัญหาสุขภาพมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ หลัง แปด พฤศจิกายนไปนะคะ ดาวพันธุนะคะ ก็คือพฤหัสเหมือนกัน ดังนั้นในเรื่องเกี่ยวกับสินทรัพย์นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือคุณมีโปรเจกต์โครงการเกี่ยวกับตัวเองในเรื่องของสถานที่อยู่อาศัยนะ รถยนต์บ้านช่องอะไรอย่างเงี้ย ญาติพี่น้องนะคะ ก็ล้วนจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ สำหรับนะคะดาวพฤหัสนะ ตัวเราก็มีกำลังด้วยดังนั้นในจุดหนึ่งนะ คุณก็จะมีเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ให้การสนับสนุนดีขึ้น ใครที่ทำงานสายราชการนะคะ ถือว่าเป็นจุดผันเปลี่ยนนะ ดีขึ้นนะ นับตั้งแต่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ สำหรับดาวเสาร์นะคะ ก็คงยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ แล้วก็เดินอย่างเร็วด้วยเหมือนกัน ดังนั้นทั้งพฤหัสและเสาร์ก็จะเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ ไปคู่กันนะนะคะ แต่มันอยู่คนละช่อง ดังนั้นก็ไม่ได้มาปะทะกันนะคะ การเงินเดินหน้านะคะ ตัวเราก็เดินหน้าด้วย ดังนั้นในเรื่องของพละกำลังถือว่าไปในทิศทางบวกนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เล็งมาที่เรือนสุภะนะ ดาวที่เป็นเจ้าเรือนสุภะคืออาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่ดังนั้น มีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนนะคะ ที่เป็นเงินก้อนใหญ่ ก็ไม่รู้นะ คุณอาจจะมองเห็นโอกาสหรือเรื่องของการจดจดจ้องจ้องในการที่จะทำอะไรอยู่นะ คิดว่านะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะ จากที่ผ่านมาเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยเดินวิปริตมานานนะคะ ก็คือปีสองปีทำให้ทำอะไรก็ดูจะไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะคะ ซึ่งหลังจากเวลาที่บอกไปเนี่ยนะ ดาวพฤหัสเดินอย่างรวดเร็ว แล้วก็ในช่วง แปด เมษายน ปี หกห้า นะคะ ก็จะย้ายภพเข้าสู่เรือนพันธุนะคะ เป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะ ดังนั้นยิ่งดียิ่งขึ้นนะ ในส่วนของ หากคุณทำโปรเจกต์โครงการอะไรที่มีลักษณะระยะยาวนะ ใช้เวลา หก เดือนขึ้นไปนะ หรือว่าไปต่อในปีหน้าเนี่ย มีเกณฑ์ไปในทิศทางที่เป็นความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเนี่ยราชการเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ เรื่องการงานนะ ดีขึ้นหมดนะคะ สำหรับชาวธนูนะคะ สำหรับดาวราหูนะคะ ยังตกอรินะ เป็นเหมือนเสี้ยนหนามในชีวิตอยู่นะคะ คนที่ยังมีเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ บางส่วนอยู่ในชีวิตเป็นปัญหาอยู่นะ ก็ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงมีนาคมนะคะ ปีหกห้า เนื่องจากราหูจะย้ายนะคะ ราหูเนี่ยจะมาเล็งเรือนลาภผลของชาวธนูนะคะ ดังนั้นถือว่าโชคดีมากนะ เพราะเข้าพบลาภผลนะคะ จากสังคมจากอะไรที่ถูกกระทำจากคนรอบด้านหรือไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นลาภผลนะคะ ดาวราหูไปอยู่ในเรือนปุตตะมีโชคลาภในเรื่องของการลงทุนนะ การเสี่ยงโชครวมถึงความเฮงความปังต่างๆ ก็อาจจะกลับมาทำอะไรแล้วแบบ ง่ายมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะต้องเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่แน่ๆ เพราะว่าดาวราหูตรงนี้ก็ส่งกำลังมาถึงดาวเสาร์ในเรือนการเงินนะ มีเกณฑ์ที่จะมั่นคงนะ สำเร็จในลักษณะของข้าวของชิ้นใหญ่ราคาสูงราคาแพง การลงทุนที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีแนวโน้มสดใสนะในปีหน้านะคะ ซึ่งจากที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหานะติดขัดสะดุดมาจากสิ่งแวดล้อมบ้างนะ จากคนบ้างนะคะ ดังนั้นในปีหน้าถือว่าเป็นโชคดีของชาวธนูนะ ที่ดาวขยับแล้วก็ดีขึ้นหมดเลยนะคะ อ่าแต่ทีนี้ในช่วงสามเดือนสุดท้ายนะคะ ก็เท่ากับว่านะอนาคตค่อนข้างดี แต่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังก็คือช่วงตุลานะคะ แล้วก็ช่วงประมาณพฤศจิกาเนี่ย ดาวก็จะไปอยู่ในภพวินาศด้วยนะคะ ดังนั้นในส่วนหนึ่งคือค่าใช้จ่ายมากนะ มีรูรั่วทางการเงินเยอะนะคะ รวมไปถึงเรื่องของปัญหาที่คาดไม่ถึงนะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตเนี่ย จากอย่างที่บอกคือมันก็ อ่าบางคนก็มีปัญหาติดขัดในเรื่องคน บางคนมีปัญหาติดขัดในเรื่องการงานการเงินอะไรเงี้ย ก็ถือว่านะคะ มันอาจจะยังไม่ราบรื่นในช่วงพฤศจิกานะ แล้วเดี๋ยวพอดาวขยับมากขึ้นมาทับลัคนาในช่วง ปลายพฤศจิกาเป็นต้นไปธันวาอย่างเงี้ยนะ ตนุกระดุมพระก็จะถือว่าค่อยๆคลี่คลายไปนะคะ สำหรับเนื้อหาของชาวธนูนะ ถือว่า แนวโน้มของดวงดาวนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ดีกว่าที่ผ่านมานะคะ ดีกว่าต้นปีด้วยนะคะ อ่ะอย่างไรก็ดีฟังไว้เป็นข้อมูลนะ ฟังไว้วางแผนนะคะ ว่าเป็นกำลังใจให้กับชีวิตว่ามันยังมีจุดดีๆรออยู่ข้างหน้านะคะ สำหรับเนื้อหาประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ